สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะ พามาดูนางพญาปลวกนะครับ พอดี ผม ใช้รถไถ นะครับ ไป ชน จอมปลวกนะครับ เพื่อที่จะให้ไก่แจ้ไก่ตั้งไก่ต่อเนี่ย ไปกินปลวกนะครับ ทีนี้ ก็เลยเจอพญาปลวกนะครับพญาปลวกตัวนี้เขาจะทำหน้าที่ ไข่แล้วก็สร้างปลวก นะครับหนึ่งรังจะมีอยู่หนึ่งนางพญา นะครับ ถ้าเรา สังเกตเห็นแล้วนางพญา ในรังปลวกนี่จะมีอยู่หนึ่งนางพญาไม่ว่าจะเป็นปลวกเล็กหรือปลวกใหญ่ก็ดีนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ตรงกลางๆรังปลวกเนี่ย มันจะมีดิน ที่เป็นชั้นๆแบบนี้ฮะ รอบๆนี้มันก็จะมี รังปลวกบ้างเป็นโน่นนั่นนี่ครับ แต่ว่า นางพญาของเขาจะอยู่ในนี้นะครับ และถามว่าตัวนี้ทำอะไรนะครับ โบราณโบราณเขาก็จะมา เอามาทอดนะครับ หรือว่าเป็น มากินสดก็ได้นะครับ มันจะมีมันจะเป็นเขาเรียกว่ามัน มันมีแป้งเยอะ มันมีคาร์โบไฮเดรตมันมีไขมันเยอะนะครับ ตรงนี้ ก็กินแล้วก็ทำให้ฟิตปึงปังอ่านะครับ นี่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะฟันให้ดูตีแตกให้ดูนะครับ มาดูใกล้ๆ นะครับนี่ แข็งนะครับ แข็ง แข็งมาก นี่นะฮะนี่ นะ อ่าเห็นไหม นี่คือนางพญาปลวกครับ เอ ซี นั่นน่ะ เคาะแรงเกินไป นี่คือนางพญาปลวก เออเคาะแรงเห็นไหมมันจะอยู่ในอย่างนี้อย่างนี้จะอยู่ ตรงนี้ก็ยังมีปลวกเห็นไหมครับนี่นี่นี่ ก็อยู่แบบนี้ ทีนี้เราก็จะกินให้มันเป็นฝังกัน อร่อยครับมัน มันมัน มันเค็มๆนิดหน่อยมัน หอม ด้วยนะครับ กินอร่อยมาก นะครับท่านใดมีก็ลองกินดูนะครับ นี่คือรังของเขานะครับ ก็จะมีแม่ลูกปลวกอยู่ เราก็เคาะให้ไก่กินได้ปกติ นะครับ หลังจากนั้นนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วเห็นไหมครับเหลืออยู่แค่นี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูคลิปสั้นๆนะครับ มาดูมาดูนางพญาปลวกนะครับ ท่านไหนที่ไม่เคยเห็น หรือว่าเห็นแล้วจะทำอย่างไรนะครับจะให้ไก่กินก็ได้คนกินก็ได้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ